รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ มีดิฉันบ้างนะคะ แล้วก็คุณดลฤดีชัยสมบัติบ้างนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันนะคะ เรื่องราวของพลังงานที่นำมาฝากกัน แล้วก็แน่นอนค่ะ โอ้โห วันนี้เองมีเรื่องพลังงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันได้มีโอกาสนะคะ ร่วมเดินทางนะคะ ไปกับทางคณะผู้บริหารนะคะ ของทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะคะ ก็เดินทางไปดูคาเฟ่อเมซอน ดู PTT Station นะคะ ที่เข้าไปลงทุนที่ประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากัมพูชาเนี่ยทาง OR เนี่ยเขายกให้เป็นบ้านหลังที่2เลยนะ เพราะว่ามีการลงทุนเนี่ยที่ค่อนข้างจะเยอะรองจากไทยเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องไปลงทุนที่กัมพูชาเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น ประเทศที่อยู่ติดกับเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะกับประเทศไทยเรานะคะแล้วก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันวัฒนธรรมก็คล้ายๆกันและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาก็รับสิ่งต่างๆของประเทศไทยเราไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็หรือแม้กระทั่งเขาเดินทางมาประเทศไทยเองนะคะเขาก็จะมองเห็นเอ๊ะนี่คือปั๊ม PTT Station นี่คือ Amazon เนาะก็ทำให้เขาค่อนข้างจะเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะคะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าพอข้ามมาฝั่งประเทศไทยเนี่ยโอ้โหคือต้องบอกว่า PTT Station คาเฟ่ Amazon เองเนี่ยค่อนข้างจะมีให้เห็นเยอะพอสมควรเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น เราไปดูภาพรวมนะคะของทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR กันดีกว่านะคะโดยคุณดิษทัศน์ปัญญาชุนนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท OR นะคะบอกว่าทาง OR เนี่ยได้มีการตั้งงบลงทุนนะคะระยะเวลา 5 ปี คือปี 2567 ไปจนถึงปี 2571 นะคะก็บอกว่าอยู่ที่จำนวน 67,396 ล้านบาทค่ะก็จะแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆนะคะอย่างเช่นกลุ่มธุรกิจ Mobility นะคะ 36,266 ล้านบาทนะคะซึ่งอันเนี้ยคิดเป็นสัดส่วน 53.8% เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ 17,944 ล้านบาทค่ะคิดเป็นสัดส่วน 26.6% นะคะมีกลุ่มธุรกิจ global ด้วยนะคะ 8,007 ล้านบาทนะคะซึ่งอันนี้คิดเป็น 11.9% ค่ะนอกจากนี้เองยังมีกลุ่มธุรกิจ Innovation and New Business ด้วยนะ 5,178 ล้านบาทค่ะหรือว่าคิดเป็นสัดส่วน 7.7% นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณดิษทัศน์ยังบอกด้วยนะคะได้มีการเตรียมงบลงทุนในอนาคตในระยะ 5 ปีข้างหน้านะก็อีก 15,942 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเพื่อเป็นการขยายการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ ก็ถือว่าก็น่าจะมีการเติบโตที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเนาะส่วนในปีหน้าค่ะปี 2567 นะคะทาง OR เนี่ยก็ตั้งงบลงทุนเอาไว้ที่ 23,186 ล้านบาทค่ะก็จะเป็นลงทุนในกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์นะคะ 10,144 ล้านบาทกลุ่มธุรกิจ Mobility 8,823 ล้านบาทกลุ่มธุรกิจ Innovation and New Business นะคะ 2,126 ล้านบาทแล้วก็กลุ่มธุรกิจ Global ค่ะ 2,091 ล้านบาทค่ะซึ่งแน่นอนว่าเขาบอกว่าเขามีแผนการลงทุนในธุรกิจหลักๆเลยนะคะแล้วก็ยังรักษาความเป็นผู้นำในประเทศไทยที่ดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจน้ำมันนะแล้วก็จะเพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างพื้นฐานและเครือข่ายระบบจัดเก็บและการกระจายผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นการรักษาความสามารถในการแข่งขันของ OR นะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจพลังงานด้วยนะแล้วก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่หลากหลายมากขึ้นนะคะและที่สำคัญ ยังมุ่งเน้นเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดด้วยนะ ก็จะทำผ่านการลงทุนขยายเครือข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV Station Plus นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เองยังไม่พอ บอกว่ายังต้องมีพลังงานทางเลือกอื่นๆด้วยในอนาคตนะคะ และก็ที่อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง เป็นการสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจคาเฟ่อเมซอนนะคะ ตลอด value chain เลยนะคะ เป็นการหาโอกาสร่วมกับพันธมิตรต่างๆ เพื่อตอบโจทย์แบบ all lifestyle เลยทีเดียวนะคะ คือทุกด้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้าน health and wellness นะคะ หรือว่าด้านการท่องเที่ยวนะ ก็จะเน้นเรื่องการสร้างการเติบโตในประเทศที่มีศักยภาพสูงนะคะ ขออภัย อย่างเช่นกัมพูชานะคะ แล้วก็ยังจะมองหาโอกาสเติบโตไปยังประเทศใหม่ๆด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าทาง OR เนี่ยเขามองทางกัมพูชาเนี่ยเป็นบ้านหลังที่2เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นโอกาสที่จะลงทุนได้นะคะ โดยคุณระชาอุทัยจันทร์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจต่างประเทศของ OR ก็บอกว่ากลุ่มธุรกิจ global เนี่ยของ OR นะคะ ก็มีการวางงบลงทุนเอาไว้เหมือนกัน บอกว่า 5 ปีเนี่ยหรือว่าปี 2567 นะคะ ไปจนถึงปี 2571 ได้วางงบลงทุนเอาไว้อยู่ที่ 8,074 ล้านบาท อันนี้ทำอะไรบ้าง ก็เพื่อขยายสถานีบริการ PTT Station แล้วก็ Cafe Maison นะคะ แล้วก็การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในประเทศที่ทาง OR เขามองว่ามีศักยภาพ อย่างที่บอกก็เน้นการลงทุนที่ประเทศกัมพูชาเป็นหลักเลยนะคะ เนื่องจากมองว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมีศักยภาพนะในการที่เติบโตได้อีกมากเลยทีเดียวนะคะ ดูได้จาก GDP ของเขานะ ที่มีการเติบโต 5% ก็ทำให้ของเขาเนี่ยก็น่าจะโตมากกว่านั้นด้วย และที่สำคัญเขาบอกว่าคือมีค่าการตลาดที่เสรีนะคะ แล้วก็มีการเมืองที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพณตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้มีการวางกลยุทธ์เอาไว้ให้กัมพูชาเนี่ยเป็นบ้านหลังที่2รองจากประเทศไทย โดยจะมีการยกเอา Business Model เนี่ยที่ลงทุนในประเทศไทยเราเนี่ยแหละ ไปขยายธุรกิจในประเทศกัมพูชา อะไรที่มองว่าประเทศไทยเราประสบความสำเร็จก็จะไปประเทศกัมพูชาด้วยนะคะ โดย OR เนี่ยมีการตั้งงบลงทุนที่กัมพูชาเอาไว้นะคะ ในปีหน้านะ ปี 2567 นะคะ อยู่ที่ 50 ล้านเหรียญสหรัฐทีเดียวนะคะ หรือว่าประมาณ 1,700 ล้านบาท เพื่อทำอะไร เพื่อใช้ลงทุนในการขยายสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ร้านคาเฟ่เมซอนนะคะ รวมไปถึงจะสร้างคลัง LPG ที่กัมพูชาด้วยนะคะ โดยคลัง LPG แห่งนี้นะ จะมีความจุอยู่ที่ 2,200 ตันนะคะ ใช้งบลงทุนรวม 12.5 ล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวนะคะ ก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มเซ็นสัญญากับผู้รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็เริ่มเปิดดำเนินการได้ในปี 2568 นะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็จะขาย LPG เนี่ยให้กับภาคอุตสาหกรรมก่อนนะ แล้วก็ส่วนการขายปลีกเนี่ยก็ค่อยๆดูไปอีกทีนึง แต่ว่าหลักๆแล้วก็จะเน้นภาคอุตสาหกรรมนะ แล้วก็อาคารพาณิชย์ต่างๆก็จะรองลงมานะคะ นอกจากนี้เองนะคะ ก็ยังแสวงหาโอกาสในการดำเนินธุรกิจพลังงานอื่นๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ swapping นะคะ หรือว่ามีสถานีชาร์จไฟฟ้า EV Station Plus ด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์เนาะ ก็อย่างเช่นร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven นะคะ อันนี้ก็ได้รับความนิยม ร้านสะดวกซัก Ottery Wash and Dry นะคะ ก็ถือว่าได้รับความนิยมมาก เพราะว่าบอกว่าคนกัมพูชาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาก็นิยมจ้าง รับแบบเหมือนจ้างซักผ้าอยู่แล้ว ไม่ได้ซักเองอยู่แล้วนะคะ ถ้ามีธุรกิจละนี้ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะสร้างความอำนวยความสะดวกให้มากขึ้นเนาะ เพราะว่าปกติไปร้านก็จะเอาแบบมาผึ่งเอาไว้กลางฝุ่นกลางอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะเน้นเลยว่าซักเสร็จได้ภายใน1ชั่วโมงก็คือจะสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ นอกจากนี้เองก็ยังมีโครงการร่วมลงทุนในบริษัทร่วมค้านะคะ หรือว่า Joint Venture ด้วยนะคะ เพื่อให้บริการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน ณสนามบินนานาชาติแห่งใหม่ในกรุงพนมเปญด้วย ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างก็มีกำหนดแล้วเสร็จในช่วงไตรมาส 3 ปีหน้าค่ะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ส่วนประเทศอื่นๆน่ะมองไหมนะคะท่านบอกว่าก็มองนะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยเมียนมาเนี่ยก็อาจต้องชะลอไปก่อนเพราะว่าเขามีปัญหาการเมืองภายในประเทศและอย่างสปป.ลาวล่ะก็บอกว่าก็มองเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยลาวเนี่ยก็ไปลงทุนอันดับแรกๆเลยนะก็มีการทำธุรกิจค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันนะคะว่าของเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะเพราะว่าในส่วนของลาวเนี่ยก็มีการวางเป้าว่าจะเป็นแหล่ง supply เม็ดกาแฟนะคะให้กับประเทศต่างๆในอนาคตด้วยนะคะ นอกจากนี้เองนะก็จะมีประเทศเวียดนามนะคะอันนี้ก็ทาง OR เนี่ยก็จับมือกับทาง Central Group นะคะเข้าไปสู่ธุรกิจ Food and Beverage นะคะเนื่องจากเวียดนามเนี่ยเขายังไม่เปิดให้ต่างชาติเนี่ยเข้าไปลงทุนในธุรกิจสถานีบริการน้ำมัน แล้วก็อีกประเทศหนึ่งที่สนใจไม่แพ้กันนะคะก็คือฟิลิปปินส์ค่ะก็บอกว่ายังคงเดินหน้าจำหน่ายน้ำมันเครื่องบินแล้วก็ขายให้อุตสาหกรรมต่างๆอยู่นะคะส่วนจีนค่ะก็จะมีการทบทวนการลงทุนคาเฟ่เมซอนอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตลาดจีนเนี่ยมีการแข่งขันสูงลงทุนทีนึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะมูลค่าเยอะพอสมควรเนาะ โดยที่บอกว่า พอไปเน้นเรื่องของ ที่กัมพูชาใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปเจาะลึกที่ทางกัมพูชากันนะคะ โดยคุณณัฐพงษ์แก้วตระกูลพงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทปตท.กัมพูชาจำกัดนะคะ หรือว่า PTTCL ค่ะ บอกว่าทาง PTTCL เนี่ย มีเครือข่ายคลังเก็บผลิตภัณฑ์เนี่ยถึง 6 แห่งด้วยกันนะคะ เพื่อรองรับการจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็น้ำมันอากาศยาน โดยมีแผนนะคะจะลงทุนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการขยายธุรกิจอย่างเช่นคลังน้ำมัน แล้วก็ก๊าซ LPG หรือว่าจะเป็นโรงงานผสมยางมะตอยด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของการขยายสถานีบริการน้ำมัน PTT Station เนี่ย ทางบริษัท PTTCL เองเนี่ยก็บอกว่าก็มีแผนเหมือนกันนะคะ บอกว่าจะเพิ่มขึ้นอีก 20 แห่งนะคะ จากปัจจุบันเนี่ยที่มีอยู่แล้วนะคะ 172 แห่งนะคะ แล้วก็มี Market Share เนี่ย 15% เป็นอันดับที่ 2 รองจากอันดับ 1 ก็คือ Terra เขาบอกว่าคือถ่อมตัวเนาะ บอกว่าไม่อยากเป็นอันดับ 1 นะคะ เพราะว่าอยากจะเป็นแบบว่าให้ทางของเขาในทางโลโก้ของเขาเนี่ยขึ้นเป็นอันดับ 1 ดีกว่านะคะ ในขณะที่ร้านคาเฟ่เมซอนนะคะ ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ สำหรับที่กัมพูชาเนาะ ปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ถึง 231 แห่งค่ะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก 31 แห่งในปีหน้านะคะ อย่างที่บอกว่าร้านคาเฟ่เมซอนเนี่ยค่อนข้างจะได้รับการตอบรับจากชาวกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะก็จะมีการขยายร้านสะดวกซื้อถึง 61 สาขาที่ตอนนี้มีอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมีร้านสะดวกซัก Autori Wash and Dry ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำพันธมิตรของ OR เนี่ยไปบุกเบิกตลาดร้านสะดวกซักที่กัมพูชา แล้วก็มีการนำร่องติดตั้ง solar rooftop ด้วยนะคะ บนหลังคาสถานีบริการน้ำมัน PTT Station สาขานะคะ ก็กัมพูเนาะ การติดตั้งนะคะ ก็มีการเปิดให้บริการสถานีชาร์จ EV Station Plus ด้วยนะคะ ที่กัมพูชาแล้วเนี่ย 3 แห่งนะคะ โอ้โห ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่มีการขยายการลงทุนเยอะมากทีเดียวนะคะ สำหรับ OR นะคะ กลับมาดูที่ธุรกิจหลักของ OR บ้างนะคะ แนวโน้มผลการดำเนินงานเนาะ อันนี้ก็กลับมาที่คุณดิษทัศน์นะบอกว่า คือแนวโน้มผลการดำเนินงานในปีหน้านะคะ ก็ทาง OR เองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นปีที่ดีของธุรกิจเหมือนกัน โดยมียอดขายน้ำมันนะคะ เติบโตมากกว่าการขยายตัวของ GDP เนี่ย 1% นะคะ จากปีนี้ที่ไทยมีการเติบโตของ GDP เนี่ยประมาณสัก 2.8 ถึง 2.9% เนาะ แต่ว่ายอดขายน้ำมันของ OR นะคะ ก็จะเติบโตมา 4% นะคะ นอกจากนี้เองค่ะ OR นะคะ ก็จะเน้นเรื่องการบริหารสต็อกน้ำมันให้เหมาะสมด้วย เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดปัญหาการขาดทุนสต็อกน้ำมัน แต่ว่าอาจจะมีการเห็นกำไรจากสต็อกน้ำมันแทนนะคะ นอกจากนี้เองก็จะมีการนำเทคโนโลยีแดชบอร์ดนะคะ มาใช้ทำให้รับรู้ผลกำไรขาดทุนได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะทาง OR นะคะก็ยังสนใจจะขยายการลงทุนในธุรกิจ Food and Beverage นะคะแล้วก็เร็วๆนี้เองนะคะก็จะมีการลงนามบันทึกช่วยจำหรือว่า MOU นะคะกับบริษัทเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยในธุรกิจ Health and Wellness นะคะก็คาดว่าน่าจะเริ่มเห็นผลการลงทุนนะคะในไตรมาสแรกของปีหน้านะคะอันนี้ก็จับตามองเลยนะว่าจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะส่วนกรณีที่ทางกระทรวงพลังงานขอความร่วมมือนะคะให้มีการปรับค่าการตลาดน้ำมันนะคุณเดชก็พูดไปแล้วเนาะบอกว่าก็ทาง OR เองเนี่ยก็ยังย้ำนะคะว่าจะดำเนินการตามนโยบายของรัฐแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยค่าการตลาดของ OR เนี่ยก็อยู่ในระดับที่เหมาะสมประมาณ2บาทต่อลิตรเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะคะที่น่าสนใจเนาะยังไม่หมดนะคะขณะที่คุณสุชาติละมาศนะคะผู้อำนวยการใหญ่นะคะของทาง OR บอกว่า OR เนี่ยร่วมกับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจนะคะหรือว่า MOU เรื่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า SAF นะคะสำหรับเที่ยวบินนำร่องและความร่วมมือในอนาคตเป็นการช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะในอุตสาหกรรมการบินลงได้ดีทีเดียวเนาะก็ถือว่าสอดคล้องกับแนวทางการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนนะคะของ OR หรือว่า ORSDG นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้าน G หรือว่า Green นั่นเองนะคะที่เขามุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์เป็นการตอบโจทย์การตั้งเป้าที่จะบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2030 ด้วยนะคะนอกจากนี้เองค่ะการที่ OR ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกนะคะที่ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการศึกษาพัฒนาและก็ลงทุนผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานแบบยั่งยืนหรือว่า SAF นะคะระหว่างกลุ่มปตท.กับทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชนบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนแล้วก็บริษัท IRPC จำกัดมหาชนไปด้วยนะคะอันนี้ก็มีการลงนามกันไปแล้วเมื่อเร็วๆที่ผ่านมานี่เองนะคะก็เขาบอกว่าเขามีความตั้งใจนะที่จะเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานเพื่อดำเนินธุรกิจที่เติบโตควบคู่ไปกับการยั่งยืนของโลกนะคะแล้วก็มุ่งมั่นที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยค่ะอันนั้นก็เป็นเรื่องราวของ OR นะคะที่เรานำมาฝากกันวันนี้ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ thainews-online.com นะคะหรือว่าเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะหรือว่าถ้าใครชอบโซเชียลมีเดียก็มีทุกช่องทางเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะหรือว่า YouTube Channel Instagram Podcast TikTok นะคะแล้วก็ Twitter สามารถติดตามกันได้ทุกช่องทางเลยค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน